คุณผู้ชมคะเห็นภาพยนตร์อีสานตุ๊ดซี่ Part One เนี่ยทั้งสนุกและขำขนาดนี้ บอกเลยนะคะว่าตอนถ่ายทำเขาไม่มีบทให้นักแสดงนะคะ นักแสดงเนี่ยต้องเล่นมุกกันแบบสดๆกันเลยค่ะ ขึ้นแท่นเป็นภาพยนตร์แนะนำอันดับหนึ่งใน Monomax ตั้งแต่วันแรกที่ได้ฉายเลยค่ะสำหรับภาพยนตร์อีสานตุ๊ดซี่ Part One ของผู้กำกับพี่พจน์อานนท์ที่ได้มาร่วมสร้างความสนุกกับ Mono Original นะคะ และต้องบอกเลยนะคะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นักแสดงได้เล่นกันแบบสดๆ บทไม่มีค่ะ ตบมุกรับส่งกันด้วย sense ของนักแสดงกันสุดๆเลย เพราะฉะนั้นคุณจะพลาดความสนุกนี้ไปได้ยังไงคะ ไปติดตามกันได้นะคะกับอีสานตุ๊ดซี่ Part One ทาง Monomax เท่านั้นเลยค่ะ
จังใดไปประกวดนางงามค่อยจะหาตัวแทนข่อย ไปประกวดนางงาม ที่หนึ่งเท่านั้นก็อยากได้โตเตมาประกวดนางงามอะนะหนาเพื่อจึงงามโตเต
อยากได้หลายที่ลูกคอยอ่ะ
อยากได้
อยากได้หลายเป็นบ่
จ้า
เอานี่ เอาบ่นี่
สุกัดหน้ามึงนี่ก็ได้อยู่เด้คิ้วมึงนี่ดังพญาอินทรี ดวงตานี่คือแมวเก้าชีวิตง่วงเป็นสันคือสร้าง ปากนี่อวบอิ่มเหมือนอูฐหน้ามึงนี่สารพัดสัตว์นะ ทีหนึ่งเท่านั้น เออเท่านั้น
ฮัลโหล Universe ดี ดีมาก
เบิ่งคุยแม่เด้อจ้า ขอก่อนแน่